แซ่บ โอ้ย จังซั่นเนาะ เยี่ยม
หนูเชี่ยวกับใส่มาได้
สาธุ
หนูเชี่ยวกับใส่มาได้ดอกพี่
วันนี้นะ
นี่มาเท่านี้
โอ้ มีนี่
นี่ สุดเด็ดพี่น้อง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
ครับ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนใกล้ชิดมิตรสหายทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนกันตามเคยนะครับเนาะในช่อง
ครับผม BM ชวนแซ่บครับผม
ครับผมผู้ใดที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
กดไลค์ครับผม
ครับมื้อนี้ก็มาที่เฮาก็สิมาชวนพ่อแม่พี่น้องครับ เล่น
เกมครับผม
อิหยังก็
เกมนี้แก๊ปวัดใจครับผมวัดดวง
เออ สมองเป็นกัน
เสร็จละอัน
ครับมาเอ่อ
ดอกแก๊ป
อธิบายวิธีเล่นนะครับ
นี่ครับ ดอกแก๊ปเฮาก็ได้เอาออกไปแล้วสี่ลูกครับผม
ครับที่ นี่ครับออกสีลูก
นี่ เฮากะจีมา
ใส่โม่เข้าไปครับ
นะครับผม นี่ เฮาก็ ใส่หมูเข้าไปครับ
ใส่ หมุนก่อนหมุนก่อน
แล้วเฮาก็ ตอนจะเรียนเฮาก็หมุนครับ แล้วก็กลับเข้าไปเลย ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดยิงแตกแสดงว่าผู้นั้นดวงซวยครับ
ซวยครับ
ถ้าเกิดว่า
ซวย
ผู้ใดยิง
ผู้ใดบ่แตก
บ่แตก ถือดอกที่เอาแก๊ปออกจะได้กินลูกซุปครับผม
ดวงดีครับ
นี่ดวงดีไป รอดไป
ครับสำหรับที่ผู้ใดซวยนะครับก็มาเบิ่งครับพี่ สำหรับที่ผู้ใดซวยก็ นี่ครับก็สิได้ ถูก
หมุนวงล้อครับ
กับมาหมุนวงล้อแล้วก็สิได้กินแนวหมู่นี้ครับวงล้อไปตกอยู่หม้องใดก็สิได้กินอิหยังแหน่พริกแหน่คันว่าพวกแนวแต่งหน้านี่ก็สิ ฝั่งตรงข้ามครับได้แต่งให้กันพวกแป้งพวกอิหยังนี่ครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ
นี่สมมติว่า ตกปักนาวเขาก็จะได้กินปักนาวครับพี่น้อง
กินไปลูกไปเลยครับ
เอาบัดนี้
ครับ มา บ่ต้องบอกอย่างไรครับเรามาจัดเลยครับผมสองคนนี่ละ คลิปนี้เป็นการแบบ พาพี่น้องเพลิดเพลินไปนะครับม่วนๆไปเนาะ
เหรียญม่วนๆครับผม
คลายเครียดไปนะครับผม มา ล่ำเลยดอกแรก
เป่ายิงฉุบกัน
สันบ่
เอ้ยมันจังสิมาฐาน
เออ
มาฮะ
ไปสุดเนาะ
อุ้ย
เอ้ย
ไก่ที่มึงว่าตะปูบ้าบ่มีดอกมีกันไกกันไกกำกระดาษอันนี้ก็ได้บ้าบ่ตะปู
ยังไม่อีกอยู่
อีหยังนี่ตับอันยังก็ได้ให้เก่าหั่นละ
มันบ่ได้ดอกมีกรรไกรกำกระดาษ
เอาสันมาเอายังเก่า
เออ
โอ้บ่มาบัดนี้
เอ อ ไป
นี่ครับ เอาก็จะหมุนครับผม
อืม
วัดใจไปเลย
อืม
รอดตาย
รอดตาย เอา
ครับผม
เออ
นี่รอดตายไปครับพี่น้อง
ดวงดีตายมันแต่ว่า
อืมอร่อย
อร่อยครับ
ต่อเลยครับผม
เอาเนาะ ที่ผมเนาะเอาสัน
หมุนหมุนหมุน
โอ้สันพี่น้องสัน
ล็อกไป
เรียบร้อยแล้ว
ยิงบนยิงบน
โอ้ยสุด
โอ้ยวะ
โอ
มาเจอเต็มเต็ม
้ ตายดอกแรก ตื่นสอบมากูย่างขาได้ออกว่ามันสอบวะ
อ๋อ
เอา เว้ย
เฮ้ย ใช่ลูกใช่ร้านเลย
มุนไตก็ได้
โอ้ อาจารย์มี โอ้ยครับผมนี่เด็ดสุดเด็ดสุด
โอ้โห
มาเจ้า ยังไงอ๋อ
โอ้ ป้าโถพี่น้องเอ้ยคือพ่อของจังเนี่ยเนาะ
นี่ เด็ดสุดครับพี่น้อง อ๋อตัวจะมือหลุดดิ
เออ
นี่เอาหน่อยๆเท่านี้อ๋อ
โอ
เท่านี้ละอ๋อ
้ โอ
มารู้เลี้ยง
้ ซ้ำนี่ก็เสียวได้ครับ
ปังหลุดเนาะเฮ้ย ลุยครับลุย
โอ้ตาย โอ้
น้ำน้ำน้ำ
ขนาดโอ้ตายตายตาย โอ้สุดยอดครับ เอา
มาลุยดอกซ้อนเลยครับพี่น้องนี่
จัดตัวตัวไปนี่ อืม
ทางเบิร์ดมันจะมีอยู่สี่สี่สี่นัดครับผม
อืม
หมุนก่อนเลย นี่ รอดอีกแล้ว
แม่นบ่มันลอยออกบ่
แม่ ออกจังเด้นี่
ตายติ
ยกสูงครับผม
โอ้ย
โอ้ย อร่อย
มันโกงผมเด้พี่น้องผมว่านี่
โกงยังเด้นี่
สองเทื่อเลยนี่นี่
เอาต่อเลย
โอ้ยสั่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เหลืออีกอีกสามครับพี่น้องอีกสามปัง
สั่นอีกแล้ว เอาหมุน
หมุนหมุนโอ้ยเอาไม่เอาไม่
บ่สั่นหลาย
เดี๋ยวจานแห้งกว่านั้น อืมกลับ
ครับ เออ
กลับแล้วกลับแล้วเจ้า
เอ้ย
ว้า หลอดสายเงี้ย
เฮ้ย เออ นี่เหมือนกัน
นี่ยังเหลืออีกอยู่สามนัด อืม
มางูนี่
เอา
มา
ลุยครับผม โอ้
โอ้
ว้า
ใจเตี้ยงเลยเปลี่ยนออกปะวะ ยาวไปครับยาวไป
เอาลุย
โอ้ย สั่น
สั้น สั้นสู่สั้นสู่
นะโมพุทธายะ
เอาโน่ทายะ
เอ้ย
เอาหลอดเลยปะ
หลวงปู่เข้มซอยไว้
เอา ย่าไปครับพี่น้อง นี่
ครับ
โอ้ยอย่ามาเด้อมาเลย
ว่าแล้วตัวหันว่าแล้วตัว
โอ้ย โอ้
ว่าแล้ว
โอ้ยหลวงปู่หวานมาซอยเลยปะ
เออ หลวงปู่วะ
ซอยหลวงปู่เข้ม
หลวงเอ้ยหลวงปู่เข้มมาได้หรอก
อ๋ออย่างน้อยวันนี้เนาะเอา เอาอย่างอ่ะ หมักหน้าครับ
โอ้ยเอาไหมครับ
อ๋อแม่งเนี่ย มันอยู่หน้าไว้นี่ มันอยู่หน้าไว้นี่
มึงก็บ่บาดซาบีวะ
เออยังใครก็มาสับเยียพี่ว่า
ยัง โอ้ย บ่ได้พ่วงสองบ่
ฮะ
บ่ได้พ่วงสองบ่
เวลา
เออ เออ ให้เบิร์ดเด้มันต้องให้เบิร์ด มันต้องเบิร์ดหมากตัว
เหลืออีกสองนัดครับผม
เด้ เหลืออีกสองนัดครับ
อีกดวงช่วยสองนัด เอาย่อไปย่อไป
นะครับ คนละดอกถือว่าเสมอกันเนาะ
อืมผู้ใดช่วยก็เจอไป
สั่นอีกแล้วสั่นตามเคย
จับใบแดงขึ้นมาตรงๆเลยเลยนี่ กับอืม
ครับ ปูเข้มหลวงปู่เข้ม
หลวงปู่เข้มอีกแล้ววะ
หลวงปู่เข้ม ปู่เข้มใส่ไว้
หลวงปู่เข้มซอย
หลวงปู่เข้มใส่ไว้
เนี่ย สวยครับสวยเนี่ย เอาครับผม หลวงปู่หวานเลยเนี่ย
หลวงปู่ว่า
หลวงปู่หวานกับหลวงปู่เข้มมาแล้วจิตเนี่ย
เอาเถอะ เออ
คุณเจอ
เป็นไหน
แม่งหลวงปู่หวาน
หลวงปู่หวานบ่เออ สาใจ
ตาใจ
สาใจ
เนี่ยอย่างน้อยเอา ลุยครับลุย โอ้บักหน้าอีกแล้วบักหน้าอีกแล้ว มา
เอ้ว่าเดี๋ยว ลืมกินลูกซุป
เดี๋ยว
ชนะมาสองสามรอบเรื่องกินลูกซุป
เอากินก่อนสิเนาะ
กินก่อน โอ้ย
ตาย
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเยอะ กินให้กัน หวาน
อ้าวสม เลยอีกอยู่ เอาผู้ใดปะเอาตาเจ้าตัว
สองนัด บ่ อุตส่าห์เนียน
อีกหนึ่งปังครับผม
อีกหนึ่งหรืออีกสองวะ
อีกเดือนหนึ่ง
บ่ ผู้ใดสิ เป็นผู้โชคดีนะครับ
โอ้หลวงปู่หวานบ่ได้ท้าบ่ท้าเลยปะ
หลวงปู่เข้มคือเก่าแล้วครับ หลวงปู่เข้ม
หลวงปู่เข้มบ่อ๋อ ปัง
เอ้าหลวงปู่เข้ม เอาเจ้าจัดไป เนี่ย
เนี่ยตายผู้ใดคิดเกมนี้ขึ้นมาปะ
หลวงปู่เข้ม
หืม โอ้ย หลวงปู่หวานหลวงปู่สมมาที่นี่บักนาวดูแลหลวงปู่สม อ้ารอด รอดครับรอด ของอร่อย
มาพี่น้องวันนี้ เสียงดวงคือเก่าครับหลวงปู่เข้มคือเก่าหั่นล่ะหลวงปู่เข้มทั้งใจเลยล่ะเลย
หนูเกี้ยว เออหลวงเกี้ยวตั้งใจ
ทั้งใจเลย
หมุนหมุนหมุน
สั่นอีกคือเก่าหั่นล่ะครับ ปึ๊บ ครับ
โอ้ยเบิดเบิดดอกดีละปัง
หลวงปู่เข้ม หลวงปู่เข้มเดี๋ยวหมุนปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บแล้วก็ปังปังปัง เนาะ
โอ้ กดสามเทื่อเลยวะ
เออกดสามเทื่อปังปังปังเลยเออมันจังงั้นเนี่ย
โอเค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 เอา
ครับเพิ่มกติกาเข้ามาพี่น้องบ่ซั่นมันบ่แตกง่ายแน่นอน
ลุย
สัน ปึ๊บ สามเทื่อเด้อหลวงปู่เข้มหลวงปู่เข้ม
มันจะเข้มปังหน่อย
สองสาม
โอ้
หลวงปู่เข้มยังอยู่
ยพอเลยเอาปังกันยังอยู่อยู่ไหม
หลวงปู่เข้มยังอยู่ครับหลวงปู่เข้มยังอยู่
นะครับ โอ้ยอยากบอกหลวงปู่หวานเลยวะ
เนาะ
หลวงปู่หวานนะว่าซอยยังเลยวะ ลุยครับลุย
มาตัว เป็นไงครับมาทาน
เมีย
ดอกสุดท้าย
ว้าว
ดอกสุดท้ายจัดเอาเจ้า
ลุยลอยครับลุยลอยเอา
เฮ้ยบ่บ่บ่ได้เลย
อืมเอาไว้ก่อนเอาไว้
เฮ้ยเกือบมันตาเจ้าซะนี่ โอ้ย
นี่มันอย่างน้อยเนาะ
พริกไตครับบัดนี้
ยังไงพี่น้อง
กินสองเม็ดนะครับบัดนี้
ตอนนี้ตาย
พริกไตครับ
โอ้ยยังไงเนาะ
เออ โอ้เสียงเป็นแต่แซ่บยังนี่ โอ้ พริกอันนี้เขาบอกว่าเขาเอาไปตำพริกแกงเด้อครับพริกไต้มันเผ็ดร้อนว่าซั่นเขาว่าแซ่บ โอ้ยจั่งซั้นเนาะ ก๊อกสองครับพี่น้องเพิ่มความโหดเข้าไปครับ ที่ผมเอาออกสองนัดบัดนี้
เอาแค่สองนัดครับวันนี้
ครับ เหลืออยู่หก หกนัด
เหลือหกนัด
แม่นครับเหลืออยู่หกนัด
หวดหวดก็เข้าวันนี้พี่น้อง
โหดกว่าเก่าครับเอาบัดนี้
หลวงปู่เยี่ยมกับซอยมาได้พี่น้อง
หลวงปู่เข้ม มาจัดหนักเลยครับลองมึงบัดนี้
เนาะ
อ่าเอา
ผู้ใดสีเหลืองก่อน มาพี่น้อง
มาครับ
เราได้รู้กัน
เดี๋ยวเลยรู้หลวงปู่เข้มเราสิ มาทานบันใด
หมุนตัวหมุนหมุนหมุนจะ
เอาบ่
โป่งก็ก็แล้วอะไรก็โป่งเลยดอกนี่
สั่นอีกแล้ว เอา
โอ้
งับ
ย ลุยครับลุย
หลวงปู่เข้มสาธุ
หลวงปู่เข้มกับซอยมาได้
โอ้
หลวงปู่เข้มกับซอยมาได้ดอกพี่น้องไงโหดโหดโหดดอกนี่
โอ้
อ๋อ มา หมุนจอ
หลวงปู่เข้ม ตาย
ตายหลวงปู่เข้มกับซอยมาได้
พ่อไอ้ไฟไหม้ กระโปรงแล้วเนาะ โอ้ยบ่เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
บ่เอารถบ่
บ่บ่ได้
โอ้สันบ่
เอาไหมพี่น้องเอาไหม
ลุย นี่เอาแท้ดอกนี่เฮ้ยพี่น้อง
เอาแท้โอ้ตาย
ยังนี่
มันแม่นบ่
ไอ้ไล่เรือครับผม
อะไร โอ้ยตายคือมาจั่งซี้เนาะ
นี่ นะลุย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 
โอ้
หลับตาไว้ หลับตาไว้
เอาดีๆเด้อแม่มันนี่นะ
นี่มาเฮลิก
โอ้ เมียมัน
นี่ สุดเด็ดพี่น้อง
เมียนเฮ็ดหยังกูน้อบัดนี้เนาะ
ลุยต่อนะครับ สำหรับปืนมานี่
โอ้ย
ดู
โอ้ ไอ้หน้าประสาทซีเด้อบัดนี้
อ่าหลวงปู่หวานกับซอยมาได้ดอกพี่น้อง
หลวงปู่หวาน
โหดปานนี้ยังได้กับปัง
หันทางอื่นตัว
โอ้หลอดยังไงวะ
แม่นอยู่บ่
แมนแมน จากหกเรือหา อืม
โอ้ย
อร่อย
โอ้ยมันเป็นจั่งซี้เนาะ
มือเป็นสันดอก
ก็บ่แม่นแล้วนี่
อืมหวานใส่มันตาวะ
ใส่แว่นตา ครับพี่น้อง
สักรอบก็เอาตามใจ
สามเทื่ออืม หลวงปู่เข้มผมยังนับถือท่านอีกอยู่เด้อ เออหลวงปู่เข้มหลวงปู่เข้มยัง
โอ้ย เอาปาตัว
ยังอันนี้อยู่เรายังขลังอยู่เออ
ปาตัว อืม เดี๋ยวเจอหลวงปู่หวาน
หลวงปู่หวาน
โอ้
หลวงปู่หวานก็ซอยบ่ได้
ว่าเอ้ยหลวงปู่หวาน
เออ
กูมาแล้วกูจะบอกหลวงปู่หวานต่อไป อืม
บักพริกมึงอย่าว่าบาปอันนี้แดงขี้เนียนบ่พี่น้องบัดนี้
นี่ พี่น้องเอ้ยมาดิ
เออ
ตาย <laughs> จิว่าหายอยู่วะเนาะวันนี้เนาะ
เออ
อ๋
อร่อย
อร่อยตาย
อร่อย
อืม โอ้เผ็ด ตาย เอาไว้แล้ว
โอ้โอ้เป็นไหนมาทาน อร่อยอร่อย
เด็ดครับพี่น้องเด็ด
เด็ด สิมาหยิบอิหยังเดี๋ยวนี้กิน
ล้วนแล้ว ล้วนแล้ว
เจอดอกแดงไปดอกเดียว ลั่นต่อครับพี่น้อง เปิดต่อเลย มา ครับหลวงปู่เข้มหลวงปู่เข้ม
เผ็ด
หลวงปู่เข้ม
หรือเมื่อกี้มันคือควันหวย บอกแล้ว
อ๋อมันไม่ได้ยินเสียงเด้
มันปังคือเก่า
พี่น้องได้ยินเสียงบ่
มันควันหวยหลด
มันไม่ได้ยินเสียงเด้
หมู
หมู
หมุนดูดิ
โอ้ โอ้มันคือ โอ้ตาย
ตาย จวดจาดฟาดบึ้ม
โอ้ แนวขมปื้อตัวนี้
อยากเอาตามที่เราจะ หมดกว่าเดิม เพิ่มเติมความขม เสียงกอ โอ้โห
อืม ฟ้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
คือได้บ่ เมียนบ่ฮึ่มขึ้น ดวงดีตายแท้
เฮ้ย
ยังไงบ้า
เนาะ
เป็นพันเจ้าอยู่นี่ เอ้า รอดปะข่อยรอดแล้วข่อยรอดแล้ว
ไม่
เอาซุบๆก่อน
แล้วเอา เออมากินตื่นเต้นหลาย
กลับ เรียบร้อยแล้วก็ปัง
กูเข้มหรืองูเข้มอืม
บ่เข้ม
โอ้ยเห็นด้วย งูเข้ม แล้ว ยังขังอยู่
ตายพี่น้องไง รอดมาหน่อย โอ้
โอ้บาป
ยน้องเอ้ย
ยังสิหวานสิเสื่อมสิหยังก็มาโลด
ตายกูไปเนี่ย
บักพริกอีกแล้วเอ้ยไอ้อันเก่าเฮาบ่ครับอันเก่าให้ให้หมุนใหม่
เอามุนไม่ทันเนาะเพชรด้วยกันแล้วตอนนี้
อืม โอ้ยบ่เอาครับอันเก่า
เอาเถอะเนาะ
ขมปื้อ นั่นละ โอ้เปื้อนหน่อยนึง
โอ้ตายห่วงเลย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่อยู่แต่ชีวิตจริงก็บ่กินนะเกี้ยพี่น้อง ฮ่า
เบ้อเสียงแบบแซ่บเลยวะ ในการอยู่
คือไม่ลง
เกินเว้ยกินให้มันลงตัว อี บอกเด้ออย่าสั่น หลวงปู่เข้มสู่ต่อไป
สู่ต่อไปเจ้า
เหลือจักนัดวะ
จังนั้นปะ
ไปสามเลยเด้ ไปสามเออเหลือสี่
สามปะ เดี๋ยวซีครับพี่น้อง
เหลือสี่ครับพี่น้องมา
ลุยเลยครับ
ปึ๊บ
อ่ะ โป๊ะรถเนี่ย โอ้ ยมาแล้วหลวงปู่เข้มมาแล้
หลวงปู่
ว
เออไอ้เสียงดังเลยนะ
ไปหมุน
โอ้ยบ่เอา
เอาเอาไม่สั่นเอาไหมเอาหมุนดีๆเนาะเอาหมุนดีๆ
เอาไหม เอาไหมพี่น้องเอาไหม
ปั๊บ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 
โอ้ยอันก็เขาบอกเออ
อันเก่าบ่เอา อันเก่าบ่เอาเนาะสั่นเนาะเอาไหมสั่น
โอ้ยตาย
หมุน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  เออนี่แหละดอกมันจัง
ดอกมัน
พี่น้องเอ้ยนี่แหละดอกมันจังนะ สองเม็ดไปเลย
สองเมตรไปเลยดิ พริกไก่วะท่านนี่
เอา เรียนรู้ ผัดบ่ผัดนี่เป็นยังไง อืม เบิดหน่วย นี่โอ้กุบกับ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  เป็นไง เป็นไงครับผม
แม่น ก็คือยำผักเอเลือดบัดนี้ ผักเอเลือดผสมกับใบพลู
กลืนกลืนได้ไหม
เออ
มีข้างในไปสี่ไปแล้วเนาะสี่เหลือสามเนาะ
อ๋อเป็นไงวะ
เฮ้ยเป็นไงแซ่บบ่
แทบตาย โอ้โห
ลุยต่อแล้วครับพี่น้อง
เผ็ดเด้บัดนี้
มา
หวานก่อน
ใส่แบบสิละ โอ้โหรอดแล้วครับผม
ผมได้อาจเปลี่ยนหม้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อหม้อนี้มันบ่หมุนปะ
อืม
โอ้ยตายติไว้เดี๋ยวมันคือบ่แตกเทื่อพี่น้องเอ้ยเบิดแอนแซน
เอ้าเบิดแล้วบ่
เออพากันยิงเลยเบิดยามใดนี่ มายังเลยนี่
เอ้าซั่นบ่
เอ้ยเบิดคืนก็พากันเบิดคืนแล้วนี่
โอ้ยเบิดแล้ว
โอ
ว่าอยู่คือบ่แตก้
ยไว้พี่น้องเอ้ย
จั่งใดเราบัดนี้
ก็สิ เอาความฮามาสู่พี่น้องส่ำนี้ตั่วเบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
อืม ก็นี่แหละครับ ผลของการ ซวยแหน่จักหน่อย
ช่วยไปตามๆกันล่ะพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดสิดวงจั่งใด
เออ เออ
หากทางสองหลอก
อ่าครับ นี่ครับผม คันผู้ใดมักคลิปจั่งซี้เนาะก็ ฝากคอมเมนต์ครับ
กดติดตามครับผม
ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ
ว่าพวกเรา ให้ให้เราเฮ็ดคลิปแบบแบบใดก็ได้ครับผมคอมเมนต์มาเลยว่าต้องการให้ในคลิปแนวใดว่า
ครับ แม่นครับ
ความม่วนความฮาเต็มที่ได้เบิดครับผม
ครับ ผมแบบ ฝากกดไลค์คือเก่านะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจที่เราคือเก่านะครับเนาะ ครับที่เราก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะเราก็สิขอ
ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
แม่นครับผม ครับ
ครับ